เกิดมาเนี่ยเดินทางเข้าหาความตายทุกก้าวทุกขณะ ฮะ ตายเวลาไหนตายขณะไหนเนี่ยเนาะ มันก็มีค่าเท่ากันความตายนี้ไม่ว่าจะตายแบบไหน นะ จำไว้ จะให้คนมาสวดกุศลธรรมมาเนี่ยไม่ได้สวดให้คนตายเนี่ยสวดให้คนยังไม่ตายนี่ฟัง ฮะ จำไว้ ไม่ได้ไปสวดให้บุญคนตายนะ กุศลธรรมากุศลธรรมาพยกตาธรรมาเนี่ย ฮะ อกุศลธรรมาเนี่ยกุศลธรรมาเนี่ยเห็นไหมกุศล เจริญขึ้น ส่วน อกุศลไม่เอาไม่ไม่ทำเห็นไหมละ นะ อ่า แล้วก็ทั้งบุญทั้งบาปก็ไม่เอาเห็นไหมอภยกตาธรรมา อ่ะจริงไหมวิจาราธรรมา วิตกวิจาร อ่าปีติสกตาธรรมานั่นฌานสองนั่น ถ้ามันวางได้มันเข้าสู่ฌานเห็นไหม เข้าสู่ศีลสมาธิปัญญา เห็นไหม สุขาสกตาธรรมาปีติสกตาอ่าอุเบกขาธรรมาเห็นไหมฌานสี่เห็นไหม ไม่ได้เกี่ยวกับคนตายเลยเกี่ยวกับคนเป็นนี่แหละ กุศลธรรมมา เห็นไหม อนิจจาเนี่ยอนิจจาอนิจจาวัตตะสังขารา เห็นไหม อ่าเห็นไหม นี่อนิจจาวัตตสังขาราอนิจจาก็คืออนิจจัง ไม่เที่ยงไม่จริง วัตตะก็คือวัตตะ ไม่สิ้นสุด นะ เห็นไหม สังขาราก็สังขารไงความคิดไง ความคิดปรุงแต่งเนี่ยเห็นไหมไม่มีที่สิ้นสุดเตสังบุปสโมสุโข สงบจากความคิดเนี่ยสงบจากสังขารเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่ง เห็นไหม เทศให้คนเป็นฝั่งไม่ต้องมากุศลาให้หรอก นี่นักปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ฮะ ส่วนทุกวันนี้ นะติดอยู่ในสมมุติติดอยู่ในอะไรล่ะ ประเพณี ประเพณีวัฒนธรรมนี่ ไม่ใช่ศาสนานะ เพียงแต่ประเพณีวัฒนธรรมทางศาสนาเห็นไหม อ่าเป็นพิธีกรรม อ่า ที่พวกเราแต่ละจังหวัดแต่ละท้องถิ่น กำหนดตั้งขึ้น เพราะฉะนั้นประเพณีนี่แตกต่างกัน วัฒนธรรมเนี่ย แต่ละท้องถิ่นแต่ศาสนานี่เป็นของจริงเป็นสากลเท่ากันหมด จำไว้